ของกูคิดว่า
ไอ้วอยมันตีแบบไม่สนใจโลกใครได้ทำอะไรมันดีดิ อันตีกูเลยไม่มา
ทำไมมันไม่ hook sniper วะ
ติดซอมบี้ป่ะ
เนี่ยมันไปเอา sniper เนี่ย
sniper มันยืนอยู่แบบเดียวๆอ่ะเมื่อกี้มันโดน stun ไอ้เหี้ยปิราน่าแล้วกู stun ต่ออ่ะ
กู sniper กู sniper กู
ใครก็ได้
เหี้ยอะไรสัตว์ เอามัน
ไม่ตายบอกเลยไม่ตายบอกเลยไม่ตาย
ตายละ
ไอ้โอ๊ต
อุ้ย เฮ้ย ไม่มีใครโฟกัส
พวกมึง ขำอะไร
กูเจอแม่งไม่ hook ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยไอ้เหี้ย ไอ้บูเจอแม่งไม่ hook ไอ้เหี้ยตะกี้แต่ตอนแม่ง stun อยู่ไอ้เหี้ยคุยจะ hook IO hook IO แบบเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
เฮ้ย
เชื่อทีมศัตรูโคตรเหี้ยเชื่อทีมเราเหี้ยเหมือนกันแต่เหี้ยคนละแบบ เหี้ย
ไม่เคยเห็นวอยเวอร์ใช้ skill 3ให้เพื่อนเลยนะ
ยิงมันดิ
เฮ้ย
ยิงมันดิ
มึ
งจะอันตี เนี่ยมึงก็ยิงมันก็ตายแล้ว
ยิงขี่เห็นไหมเนี่ย มึงหัวร้อน
ไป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 
ใจเย็น ไม่เป็นไร
ตายหาแล้ว มึงขำมาดูพวกมึงขำความทุกข์ของเพื่อนอ่ะเพื่อนเขาหัวร้อนอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรนะทุกคน
เดี๋ยวเข้าไปกูรออยู่กูรอเหยียบหัวกู เดี๋ยวกูรอดูชาแมนก่อนเดี๋ยวเหี้ยกัน
แพ้ไปเออตายเนี่ยเหี้ยพอใจ
มีใครมีหวอดไหมอ่ะ
โอ๊ต ไอ้โอ๊ตกลัวแล้ว
ตอนนี้มายังวะ
หน้าตานี้ก่อนแล้วค่อยคุยกับกูไอ้เหี้ย
ใช่ครับ ไอ้หมอนี่หัวร้อนมาก ตอนแรกมันก็ปกตินะ ไปดูกันครับว่าทำไมมันถึงเป็นขนาดนี้ได้
เหี้ยบูลลี่เพื่อนกูเหรอ
ไม่ฮุกด้วยเหี้ยไม่กัด
ยังไง
ไม่ต้องเดินมึงอ่ะ
อ้าว
ไม่ต้องเดินนะพวกมึงอ่ะ
โดนกัดได้เหี้ย
กูจะไม่ตายเหรอวะ
มึงตายควายแทนที่มึงจะตีบูชเชอร์มึงเสือกวิ่งไปตีออฟเมดที่กัน
เอาเม็ดทีมกูไอ้ฟุก
เอาออฟเมดทีมมึงเหรอ
เป็นบอลมีใครว่าไหมเนี่ย
บอกเลยตานี้มัน
มีปะล่ะเอาปะล่ะเดี๋ยววาร์ปเดี๋ยววาร์ป
ตานี้ sniper free shot ชัวร์กูรู้เลย
ตาโคตรเขเลย
ถ้ามึงต้องทำอย่างนั้นได้เลยโอ๊ต มึงเล่นเหมือนกันได้ตานี้ sniper โกรธกูกับมึงอะ
มันมีเทนด้วยเหรอ
มีเทนโอ้
โอ้สกายวาดช้าชิบหายไอ้เหี้ยไม่ทำอะไรเลย
ไอ้หมูกูจะไม่หนีกูจะสู้มึง
มึงหนีอยู่
มึงหนีอยู่นะ
ไหนมึงไม่หนีมึงไม่หนี
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหนีกันหนีกัน
เอ้า
สกายวาดแม่งโคตรเอ๋อเลยเฮีย
สรุปมึงจะหนีมึงจะไม่หนี
โอ้ยหยุดถามกูดิเหี้ย มึงติดเหรอไอ้หมูไอ้สัตว์
ไอ้ Butcher มันเข้าไปกัดตรงไหนเหรอเฮ้ยมันเหี้ยมันเอาวะเนี่ย
มันไล่อย่างเอา
ฮ่าช่วย sniper ตัวไม่ได้หรอกนะไอ้บ้านนั้นทับ
เราอยู่ป้อมสองมาหรือเปล่าวะไม่เป็นไรคนกูยัง
แรงว่ะแรงว่ะแรงว่ะ
เออไม่ต้องติดแล้วตอนนี้
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย
ตอนแรกแบบจะเก็บ ulti ไว้ตอนรอไอ้เหี้ยวอยโดมไป
กูแทง
ไอ้เหี้ยนี่เสียงไอ้ Butcher กัดแล้วกูรู้เรื่องเป็น sniper ลงเลย
ไม่เมื่อกี้มึงไม่เห็นไอ้เช็คเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่ไอ้โคสแลมอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่นั่นแหละ
ด้วยทุกคนพยายามจะฆ่ากูไอ้เหี้ย
นั่นแหละเช็ครู้ยังว่าทำไมไม่เห็น
โอ้ยเหี้ยโง่ไม่มีอากาเดมี่ก็ตายไป
แม่งเล่นไม่ถูกลงไหนดีซ้ายขวากลางหน้าหลังอ่ะไอ้เหี้ยแม่งอติตรงกลางอ่ะ
เอากูมาด้วยตอนบินขึ้นไปฟิว
โอ้ยเหี้ยเอาอากาเดมี่กูไปใช้เลยไหมล่ะ
ขอแค่
เอาไป
เว้ย
มึงขายของกูไปแล้วมึงเอาของกูไปใช้ไป
เยอะพอแล้วถือไม่ไหว
sniper อะไร
ในตัวก็ถือมีอยู่แล้วอันนึงเนี่ยที่ถืออยู่เนี่ย
เฮ้ย
สบายสบายโอ๊ต
โอ๊ยอดทนไว้ก่อนกูช่วยแล้วโอ๊ตบวกโอ๊ตบวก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 
สกายกูยังไม่มี
บวกแล้วบวกเร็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 ว ฆ่ามันเร็ว
มันอยู่ในป่า
ทำไมมันมีแค่เทียทักคนเดียววะไอ้เหี้ย
โอ้ยทีมกูไม่มาสักคนเลยเฮียเฮียสกายวาดกับออกเมดพวกมึงข้ามมันรัวๆที่สัตว์เล่นโคตรสว่างเลยเฮีย
แต่ว่าเขาสิ
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยทีมกูยังมีไลออนเลยมึงจะเอาอะไรไว้กันมึงแลกไหมล่ะ
ไอไลออนมันก็ทำหน้าที่ของมันอยู่
เฮียงั้นกูขอสกายวาดเหมือนเดิมเดี๋ยว
การดีนายป้อมเลนล่างนี้เหี้ยพวกกูได้ไปเลนอื่นที
แล้วมึงดีนะแอนเชียได้ปะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยอมเลยใช่ไหม
ไม่ยอมไม่ยอมศักดิ์ศรีเกมเมอร์
ไอ้ sniper มันน่าโดนมากเลยมึงเร็วเขาดิ
sniper ดิ sniper เร็ว
อุ้ยใครอ่ะ
ผมดันกลาง
เร็ว sniper
เอา
เอ้ยอย่าแกล้งกูไอ้ฟิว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 
เฮ้ยบอลทักคนเดียวเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวก่อนนะไอ้ฝัด
นะบอลทักคนเดียวนะเนี่ย
เอาไปหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ย
เฮ้ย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 
ไอ้โอ๊ต
เฮ้ยไอฟิว
หายแล้วทำไมไม่แค่พวกเราวะโอ๊ต
เจ็บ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 จะตาย
เพราะข้างหลังมันตายหาหมดแล้วไง
ข้างหลังแตก
ไอ้ฟุกขอฮิวหน่อย
ไอ้ฟุกก็ลงกันเลยไม่
ทำไมไม่แค่กลัวมึงวะโอ๊ต
นั่นเด็
ขอบคุณ
ไอ้ฟุกไม่ลงกูเลย
ไม่ข้างหลังโดนกระทืบอยู่ฟิว
ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยโดน
กระทืบวะ
โดนเออเช็คเอ็กโคทุกทั้งทีมเลย
เออเชคเกอร์โคตรแลมหกคน
มัน
นะครับ
ไอ้โคโดนทั้งทีม
เจ็บเจ็บหนักเลย
ใครหยุดมันนะ
เออไม่มีใครหยุดเลยเห็นไหมมึงไม่สมาฉันเลยโอ๊ตทีมมึงอะ
เฮียแล้วเมื่อกี้กูอยู่กับไอ้ฟิวที่ sniper เกือบตายแล้วไอ้เฮียไอ้สัตว์แพ้เลยไอ้เฮีย
ดูก่อนน้องคาแมนผมโซโล่คิวตกไปนะไอ้พวกกระจอกไอ้การมึงอะไรต่อไป
แม่งตายก่อนเย้
สู้กันตรงไหน
sniper ไหม
เอาดิเอาดิ
ยาวเลย
เฮ้ยไม่ใครเอา sniper เลยอ่ะ
เอาเนี่ยกำลังเอากูจะตายเฮ้ยกูตาย
What the fuck กูไปกดไม่ได้
no ตาย
โอ้ย
ใครไปตีป้อม
ผมบอกแล้วผมบอกไม่มีถอยผมเติมไว้
เออสู้เข้าไปอย่าได้ถอยบึ้ม
ตีป้อมสักครั้งดิ
ไอ้การจะล็อกกูแล้ว
ไอ้เหี้ยเทมันเอากูแล้วไอ้เหี้ยอ้วน
เฮ้ยจะไม่มาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยชาแม่แม่งมาทุกเฮ้ย
สายแจมอะสายแจม
เพื่อนโปรดเพื่อนรักเวงชาแมน
เอาเลยขอฟาร์มแป๊บนึง
เร็วโอ๊ตเข้าไปเดี๋ยวกู
มีเกิดใหม่
ไอ้เหี้ยนี่มันก็แค่ส่งพวกเราเข้าไปตายแล้วมัน
sniper ตีแล้วใครได้มันหน่อยขอร้องอ่ะ
กูเข้าไปดิฟู
มาแล้วมาแล้ว
จะหนีตาย
ก็ใช้มึงไปตายอีกแล้วไอ้ฟุกดูดิ
ต้องไปช่วย
เอาหัวไอ้เหี้ยโอ้ยกูตาย
ปี
ช่วยด้วยมาล็อกมาล็อก
ว่าไงจ๊ะผมยิงไล่อยู่ เว้ยหยุดได้
นี่เดี๋ยวกูเข้าให้
มันมีคีบีไปแล้วปะมันมีคีบียังอ่ะ
BKB ไปแล้ว sniper BKB แล้ว
เดี๋ยวผมแป้งเดี๋ยวผมแป้งผมแป้ง
โอเค
กูโดน stun น่ะ
อ๋อหอมเจ็บหอมเจ็บหอมเจ็บเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โด
นโดมา
บายตายแล้วเว้ยกัน
เฮ้ยกัน
เออ
อะไรไอ้การอะไรมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไปไหน
ฟุกฮิวหน่อยดิฟุก
อยู่ไปแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
ไปฆ่า
อุ้ย
พี่ก็สอง
โอ้ขอโทษอุ้ย
เนี่ย sniper
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยมันชาแมนมันกินการแคสช่วยมาเร็วแคสมาเร็วมันทำตัวอย่างนั้น
พยายามเลย
ฟิกเกอร์เร็ว
ไม่ทำอะไรปุ๊บ
ไปแล้ว
ไม่ทันอ่ะ
ไม่
เจอ sniper กูแชท
ชาเมนกูไม่ sniper มึงกระจอกมึงโดนชาเมนกูที่ปิ๊งไปชักเข้าใส่หน้า sniper
ไม่มึงดู sniper กูเอา spell lifesteal มาไอ้เหี้ย
โคตรแรงไอ้เหี้ยแม่งยืนแช่กัน
เลือด เด้งโหดมากเลยนะ
เชี่ยเมื่อกี้เลือดแม่งโคตรโหดอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ยถ้าเกิดไม่
ไอโอลิง
แม่งดูดเลือดไอ้เหี้ยฆ่าแม่งไม่ได้ไอ้สัตว์
มัน spell จากไลฟ์จาก
ไม่เมื่อกี้มันจะตายเลยไอโอช่วยเว้ย
ไป
ใช่โอช่วย
แต่เมื่อกี้กูเตะโกเลมแล้วมี2ตัว
ไอ้นี่ไงมึงจะสงสัยเหี้ยแล้วก็กลายร่างเป็นอาร์มินไงสัตว์
ฮะ
ตายแล้วมึงกัน
มึงตายใช่ไหม
ตาย
เป็นอาร์มินไงเหี้ย
อ๋อเออลืมเฮ้ย
ชาเมนกูแบบแบกชิบหายเลยพวกมึงทำอะไรกันอยู่กูถามจริงเหอะไอ้การมึงจะฆ่าชาเมนกูเหรอ
มากูไม่ถอยด้วยกูไม่ถอยด้วยมาไม่ถอยด้วย
สัตว์ฆ่าชาเมน
ไม่ได้
ตาย
จะทำอะไรชาเมน
ไม่ถอยโอ้ช้าไหวเหี้ยโคตรกระจอกเลยสกายไอสัตว์สกายกูกระจอกไหวเหี้ยไม่ทำเหี้ยเลยไม่เล่นเลยเลย
โดนแล้วลีเจียงลีเจียงโอ้ยไม่มีตังค์
ตายไปแล้ว
โอเคดู
มีตังค์มีตังค์
ของกูคิดว่าพวก
ไอ้วอยมันตีแบบไม่สนใจโลกใครได้ทำอะไรมันทีดิอันตีโกเลมไม่มา
ทำไมมันไม่ hook sniper วะ
ติดซอมบี้ป่ะ
เนี่ยมันไปเอา sniper เนี่ย
sniper มันยืนอยู่แบบเดียวๆอ่ะเมื่อกี้มันโดน stun ไอ้เหี้ยปิราน่าแล้วกู stun ต่ออ่ะ
โอ้ sniper กู sniper กู
ใครก็ได้
โคตรเหี้ยเลยสัตว์เอามัน
ไม่ตายเลยไม่ตาย
โอ้โห
ตายแล้ว
ไอ้โอ๊ต
อุ้ยเฮ้ยไม่มีใครพกดัด
พวกมึงทำอะไร
กูเจอแม่งไม่ hook ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยไอ้เหี้ยไอ้บูเจอแม่งไม่ hook ไอ้เหี้ยตะกี้แต่ตอนแม่ง stun อยู่ไอ้เหี้ยคุยจะ hook IO hook IO แบบเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เชื่อทีมศัตรูโคตรเหี้ยเชื่อทีมเราเหี้ยเหมือนกันแต่เหี้ยคนละแบบเหี้ย
ไม่เคยเห็นวอยเวอร์ใช้ skill 3ให้เพื่อนเลยนะ
กูยิงมันดิ
เฮ้ย
ยิงมันดิมึงจะอันตีเนี่ยมึงก็ยิงมันก็ตายเลยไอ้สัตว์
ยิงฉี่ไงเนี่ยมึงหัวร้อน
ไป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 
ใจเย็นไม่เป็นไร
ตายหาแล้ว มึงขำมาดูพวกมึงขำความทุกข์ของเพื่อนอ่ะเพื่อนเขาหัวร้อนอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรนะทุกคน
เดี๋ยวเข้าไปกูรออยู่กูรอเหยียบหัวกูอยู่ เดี๋ยวกูรอดูชาแมนก่อนเดี๋ยวเหี้ยกัน
แพ้เบื่อตายเนี่ยเหี้ยพอใจ
ไม่ถูกจริง
เฮ้ยลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
เอาลูกโป่ง
ลูกโป่งไอ้สัตว์เอาเหี้ยยัดแม่
โอ้โหพวกมึงใส่หมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ไปไอ้เหี้ย
เหี้ยเดี๋ยวกูเลยนะเป็นสแตนที่แข็งแกร่ง
หลังอ้อ
เฮ้ยบาลาทับจอกไปครับ
กูเห็นนะไอ้กันว่ามึงชนกูไอ้กัน กูเห็นนะมึงเล็งกูอะ
ไม่กูเป็นคนอื่น
เล็งเหี้ยมึงกูตายกูเป็นกูเลมมึงยังชนกูเลมกูอยู่เลยเหี้ย
กูเล่นจะไม่ได้
จะเต้นอีกไม่ไหวแล้ว
อย่ามา
ไม่ได้
การอย่าล็อกทิกเกอร์กูขอร้องขอร้องขอร้องปล่อยทิกเกอร์กูไปเถอะ
อืม
ไอ้กันไอ้เหี้ยกูกลับมาล้างแค้นเลยสัตว์ กูอะ
กลับเถอะ
เดี๋ยวกูเจอขับไม่ไหว
ไอ้กันอย่าไอ้กัน
นี่ก็สอง
อย่ายุ่งกับกู
โอ้โอ้ยขี้โกงขี้โกง
โอ้ย
โกงเติมเมื่อไหร่มึงเติมเมื่อไหร่เลยอ่อนเติมเมื่อไหร่
เจ็บ
สองก็สอง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมึงอะมึงขี้โกงอะไรกันไอ้เหี้ยอะไรอ้อยกูต่อให้มี17 stack เองไอ้เหี้ย
เออ17เนี่ยโอ้
เหี้ยตายที่แล้วที่แม่งโง่แม่งยิงไป50ตัวแม่งโง่เลยเหี้ยแต่ไม่ทำเหี้ยได้เลย
เชื่ออะไรได้ไวฟิลดูดิโอ้ยดูว่าติดแบ็คแตก ว่าติดแบ็คแตก โคตรโง่เลยเหี้ยกูหลบได้เลยเช็ค
รู้เลย
แม่งแบ็คแท็ก
ลุกเลยอ่อน
สวยเลย
มึงให้มันฟาร์มไหมวะถามจริง
บอกแล้ว บอกซิว่าเอ็ดไอ้เช็คไอ้เหี้ย
อ๋อเออว่ะ เหี้ยเป็นแบ็คแท็กนี่ว่ะ
กูจะร้องไห้
ไปแล้วเขาไปอันใด
เอาไปแล้วเดี๋ยวอันใด
นี่เอา
ไอ้หมูเข้าไปเหรอ
เอาเวนเจอร์
กูโดนตันตัน ไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งเกือบตายแม่งไม่มีใครแม่งไม่ตอบไม่ตอบไม่ทันแม่งเติมไม่ทันไอ้เหี้ย
กูโดนเตะไป
ไม่ทีมเรามันเนี่ยทีมเรามันเป็นตัวตีแบบตัวตีเวทตัวตีกายภาพ
ไปแล้ว sniper ดีโดน slow เนี่ย
กูตันให้ไกลๆแล้วเนี่ย
ไม่มีใครเอาเลยไป
กูเฮก
เออเนี่ยตายแล้ว
สวย
ช่วยตัวโอ้ยช่วยตัวโอ้ยช่วยตัวโอ้ย
มาแล้วโอ๊ต
กู10 วิเลยอะ วิ่งต่อได้นะกูเหยียบง่ายได้
โนผมเลือด4,000เลยนะคุณ
เฮ้ยทำไมเลือดเยอะจังวะ
เมื่อกี้เราลงกองไม่ตาย
มีคนจะตามผม
ไอ้เช็คไอ้เช็ค
เฮ้ยรีบไปเชื่อเลยเหรอหนานี่
สวยนะมันควรกลับนะ
อุ้ยชาแม่ติดลิงเคน
ไม่มีเชตา
หนานี้
ดอเบเกอร์มีรีเฟซ
ชาแมนมีลิงเคน
โดนเฮียดอเบเกอร์มีรีเฟซไอ้สัตว์
อุ้ยขอแคมป์ดิ
ชอบตานี้สัสๆเลย
มีใครมีวอร์ดไหมอ่ะ
โอ๊ต ไอ้โอ๊ตกลัวแล้ว
แต่ตอนนี้ไม้วะ
หน้าตานี้ก่อนแล้วค่อยคุยกับกูไอ้เหี้ย
มาเดอร์มาเดอร์ไอ้เหี้ยไอ้กันหยุดน็อกไอ้โอ๊ต
หายแล้วกูตาย
กลัวโอเคโอเค
กูตายมึงอะไรเช็ค
แล้ว
รอด้วยรอด้วย
ไอ้หมูระวังนะ
โอ้ไปไม่ถึงว่ะ ไปไม่ถึงอ่ะ
บอกว่าทิกเกอร์ไม่โลให้มึงแต่ว่าโลไปก็ไม่รอดอยู่ดี สไนเปอร์แม่งยิงตายบอกว่าไอ้เช็ค
ไม่ตายกูตาย
เจ้า
ไนเปอร์ไนเปอร์
เอามา
โอ้ยเทียนแม่งโคตรแชทเลยว่ะ
เนี่ยกูสู้ไนเปอร์อยู่สู้ไนเปอร์อยู่จะเป็นใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแช่โอ้ยกูแช่กูแช่ส
โอ้ยเช็คไปไหนอะ
โอ้ยการแม่ง
เหี้ยอย่าบุก หนีวิ่ง
ไปไหนไอ้เหี้ย
มันตีที่กูไปทิ้งบาร์ไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมยี่ฟิวฮิวด้วยวะ
หัวแล้วโอ๊ต
โอ้ยเชี่ยตายก่อน
ไอ้โอ๊ต ไอ้โอ๊ต ทำไมไม่ให้กูกับมึงอีกแล้ววะ
ข้างหลังโดนในนี่เฮ้ยเบเกอร์กับวอยเว้ย
ใครวะ
โอ้ยเหี้ย
ใช่ข้างหลังมันมีวอย
วอยเขาน่ารำคาญเลยตอนนี้
ไม่หรอกมันพูดไม่ได้หรอกเพราะทีมเราแม่งไม่มีตัวตีกายภาพเว้ยไอหมูมันต้องแบบมันเป็นตัวตีเวทเว้ยเราแม่งไม่มีตัวแบบตีทะลุ BKB เว้ย
เข้าเลยหมูเข้าเลย
วิธีมึงเปลี่ยน power trade เป็นบูทาเวล
เข้า
จริงเหรอ
จริงจริงมันได้เดินตีมันได้เดินตีง่ายกว่าเว้ย
จับมาเต็ม
ไหนอ่ะ
มันได้เดินตีง่ายกว่าเว้ย
พี่ก็สองเออตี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 เลย
มันได้แค่นี้มึงเนี่ยคือที่สุดของกูแล้ว
ไม่มันไม่ได้แค่นี้ไอ้พี่ไอโอมันเดิน1,900
อุ้ยไม่ตายด้วย
ตี skill สองตีมัน
กูโดนสโอ้ยเหี้ยช่วยด้วย
มันมีแค่มีอีกรอบนึงแล้ว
ไอ้การไอ้เหี้ยไปก่อนเลยมึงอะ
แม่งเอ้ยโดนสตั๊ดหนึ่งไอ้เหี้ย
เด็กเปรตนี่
โดนเบรก
เอ้ยเออสวย
จะมาตอนนี้มันจำเป็นเสมอ จะผมเจอผมเกิดจะผมเจอผมเกิดจะผมเกิด
เหนื่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
โคสแลมเอ็กโคสแลม
มันไม่ตาย มันไม่ตาย
สิบวิกูเลยมา
มันไม่ตาย
โอ้ยกูยื้อมึงอยู่กูทำได้แค่นี้แหละ
มานากูหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีว่ะใจด้วย
โอ้ยสัตว์
แต่กูชีว่าน่าจะเถื่อนว่ะ
โอ้ยเหี้ย
ไวเด็ด
กูเตะใครดีวะกูอยากเตะว่ะ
ตานี้แต่ตานี้ก็ไม่ค่อยมีคนกูสตินะทีมเราแต่ไอ้เหี้ยไวเวิร์นยังไม่เคยใช้ skill 3ให้เพื่อนเลยแต่เหี้ยคุย
กูโดนอ่ะ
มันไม่เข้าเลยอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวมันตายแล้วมันตายแล้วไม่ต้องห่วงทุกคน
ตายเออ
กูอยู่ไหน
การไอ้เหี้ย
นี่ไอ้การเป็น
เย้ยพี่ไม่มีสตันอีกไอ้สัตว์
น้ำเตะ
มาแน่นอน ตายง่ายๆหรอก
ไอ้เหี้ยทำไมกูเข้ามาแล้วกูนึกว่ามึงใช้เสร็จด้วยกูดาวเร็วจังวะไอ้เหี้ย
วอยอยู่ไหนอ่ะอ๋อวอยอยู่นู่น
เอ้ยครูดาวเร็วจริง อันนี้ไม่เถียง
เฮ้ยกูออกไปไหน
มันหนีอยู่แล้วเว้ย
ไล่เร็วไล่เร็ว
ไม่ไอ้การไอ้ติ๊มันออกมูนี่ไอ้การ
อ๋อ
ออกไปไล่เร็ว
ไอ้วอยทำอะไรอ่ะ
บอยตาย
ตายเหี้ยโง่
โอ้โหโอเค
ไอ้เหี้ยแม่ง เกิดมาก็ตายนี่ไหวโง่
ไอ้เหี้ยรำคาญลุงไอ้สัตว์เดินช้ากูอะ
ไป ด้วยกูโดนบูลลี่อีกแล้วขนาดกูเช็คกูเล่นมาแล้วยังบูลลี่กูเลย
ดันกลับไปเร็ว ดันกลับไป
ออก
เฮ้ยดูเลนกลางทุกคนดูเลนกลางดูเลนกลางทุกคนวัดเลนกลาง
เนี่ย เนี่ย ไอ้เหี้ยไม่มีใครไปกับกูเลย
ไปไหน
มึงออกแบบไอ้เหี้ยเนี่ยมึงออกที่ปกติมันไม่มีไอ้นี่ไงออกไอ้เหี้ยเฟดเก็บเฟดบูทแล้วก็ไอ้เหี้ยอะไรนะไอ้เหี้ยบูทดำอะ
อยากได้นี่
เฮ้ยไอ้ช่วยเชี่ยฟิวสัตว์มึงช่วยทีมศัตรูเหรอ
เจ็บ
ไอ้
เหี้ยนี่ต้องเตะแล้ว
เหี้ยฟอสบูทใครถือไอ้เช็คไม่ถือ
เฮ้ยมายังไงอ่ะเอ้ยมายังไงอ่ะ
วางแล้ว
นานๆนี้
เฮ้ย sniper โดน
กัน
มีตัดแต่ปะมีตัดแต่ปะแม่งมันจะกดบีบี
เอากระดินขาดก็ดีนะ
ไม่มันจะตายมันจะตายแล้ว เหี้ยก็ได้ ตาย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 เออ
สวยงามสวยงามสวยงามครับสวยงาม
กูไม่ชอบเข้าแบบไม่กด BKB ไอ้สัตว์เหี้ยบอยเนี่ย
เอ็มโปรเทคเตอร์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
sniper buyback by the way
รู้แม่งมันไอ้เหี้ย
ใจเย็น
เหี้ย sniper อยู่นี่ทำไม sniper อยู่เนี่ย
โอ้โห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  sniper มึงห้าวมากมึงห้าวมาก
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ลงได้ลงได้ขอ2 วิขอ2 วิ
เดี๋ยวกูไปกูไป ไหนก็ตายเออไหนก็ตาย
โดนลุมตบ
เออสวย
บาแลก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 
โอ้ทำไมเธอโดนยิงทำไมเธอถึงร้องโอ้ยทำไมเธอไม่ร้องหมอลำ
ไปเลยกองทัพ
เรากูเอาอายแทนอะไรอ่ะ
บึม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 
มูชาเนี่ยมีมูชาอยู่ตัวเอ้ยแต่ก็ไม่ค่อยน่าออก
เออกูว่าไม่ค่อยไอเนี่ยเท่าไหร่วะ
กองทัพ
เชี่ยเชี่ยชาโดชาแมนแม่ง
เฮ้ยขึ้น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 เร็วขึ้น
กูกำลังยิง
ขึ้น
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเจ้า
ขึ้น
โอ้ย
ป้อม
อีกตัวแม่งตัดอยู่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
โดนตันทำไมกูโดนตันที่นานจังเลย
อย่างเงี้ยจะเป็นมีพื้น
เทปมันกระโดดมาแชทจังวะ
กูอยากรู้
แม่งไม่เปิดที่อะไรเลย
ขอเจนไปดิ
ต่อเพื่อนเสียแรงไม่ได้เฮียเสียเพื่อน
จริงมันตายห่าไปแล้วโอ๊ย วอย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 
ว่าไม่เปิดไปคิมบายอีกแล้วเหรอ ว่ากูแชทเกินในสัตว์
เฮ้ยกูออกไปไม่ได้เลยว่ะเฮีย
ใครก็ออกกันเดียวเขาเข้ามาอย่างเดียวตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยฮิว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 
ขึ้นดิน้ำเหี้ยกูหิวมึงอยู่นี่ไอ้ฟ้า
โทษที
วิ่งเข้าหา sniper ทุกคนวิ่งเข้าหา sniper กูวิ่งแล้วเข้าไปเจอกัน
ฝากด้วยนะขอดันป้อมก่อนป้อมไม่แตกแตกละ
วิ่งออกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอากูยังไม่อยากตาย
โอ้
กลับบ้านเลย ไอการทำอะไรตรงนั้นอะไอการทำอะไรอะ
ฮะ
ทำอะไรอะ
เอานี่
มันใกล้ขนาดนั้นเลย
โอ้โห โดนคูณสามกูตาย โอซีไม่บวกอินเหรอ
ทุกคนเรียบแล้ว
ใจเย็นดิไอ้เหี้ย
เget out get out get out
มาแล้วจ้า
เร็วเคยได้เอามันหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนไปเร็ว
sniper เหรอรอ sniper เฮ้ยลุงลุง
อุ้ยโดน stun
โอ๊กเร็ว golem golem
เหี้ยกูยังไม่ตาย
golem
เลยลงไปเลย
ฟิเชอร์กูไอสัตว์
sniper โดนกู
ไหนว่าไซเปอร์
มาแล้วมาแล้วมา
เออสวย โอ้ยอยากได้เลือดจังเลยอ่ะ กลับก่อนแล้วกัน
หนีไปไอ้พวกขี้ขาดหนีไป
ว่ากูงงง
ฝากด้วยนะเดี๋ยวเดินตามไป
กูนึกว่ามันจะมีโดมไหมไอ้เหี้ยบอยอย่างเงี้ย
เออแม่งเข้าไปกูนึกว่ามันจะมีโดมเหมือนกัน
หนีไปพวกขี้ขาด
ไปคิดบาร์ก็ไม่กด ไอ้เหี้ยกลับแบ็คแท็กไอ้แม่งกลับก็ไม่กลับ
โอ้ยเฮียตัว
นะ
พอทีมมึงตายเยอะทีมไอ้เหี้ยบอยพิมพ์ GG พอทีมพวกกูตายเยอะชาแบนพิมพ์ GG
เออเป็นไงแหละ Everyone so toxic
แต่มาดันป้อมหน่อยไหมครับ
แม่งแบบไอ้เหี้ย
คู่นะทุกคน
เป็นเหี้ยไม่ชอบกดไปคิมบาร์ไว้สัตว์
ไปเลนมาดิ
ไอ้ฟุกแอบทำอะไรในป่า
ไปเลนดิ
ไม่ได้แอบกูดันเลนเฉย
ไม่ได้ดันเลนด้วย
ไหนวะเอาไอ้เหี้ยไม่ยอมตีสัตว์กูสาสั่งแล้วนะไอ้เหี้ย
เปอร์กี่วิวเนี่ยเหี้ยโอ13วิเลยเหรอ
เอ้ย telescope ปะ
จับนิ่ง
ไม่เห็นเทียบเปิดติดเลยนะเอาจริงตอนเนี้ย
ถ้ากูเถิด telescope อะ
ไม่ไม่ได้
เอาเหรอเอาอะคือกูโบเหมือนเดิม
หรือมึงจะเอาไอ้ของกูปะล่ะมันไปตึมไม่ได้
ไปไหนกันไปไหนไปไหน
ไปไหนกันไปไหน
โอ้
อุ้ยไอ้การอุ้ย
ไอเกมซีโมดัส
เวลาโอ๊ต โอ้ my god มีคนจะจับกูเลือด 6,000
อุ้ยไม่
บายด้วย
ว่าไง
ช่วยด้วยโดนแน่เลยกู
อะไรพี่วิ่งมา
โอ้โหตัวเยอะไอ้นี่ไม่ทัน
เฮ้ยลิงเคนเฮ้ยกูลืมว่ามันมีลิงเคน
ขี้แตก
บอก sniper ต้องเลือดสัก 6,000 นะถึงจะรอด
ไอ้เหี้ยเพื่อนหนีหมดเลยสัตว์ไป
เฮ้ยนี่จำได้แล้ว
เออมาแล้วรอเข้าเลยเข้าเลย
โอ้ยมันกดไอ้นี่
ไปไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยฟิวได้อยู่นะเนี่ยเราไม่มีซึมอ่ะ
เออมึงก็สแปมมึงก็
เล่นบอลเล่นบอล
ไปไหนโดนแล้วครับ
อ้าวกูยังไม่
เฮ้ยใครก็ได้ตัดต้นไม้ให้หน่อย
มันจะมองในอื่นเยอะ
เช็คเช็คเช็คดีมัน
กูโดนฮอตันอยู่
บอยกูไม่ชอบเปิดไปคิงบาร์เยอะ
นี่เขาออกให้กันดีแค่ไหนวะปกติแค่นี้เขาไม่ออกกันเลยเนี่ย
เออวะ
เร็ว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 ขึ้นให้กูหน่อยขึ้นให้กูหน่อย
sniper เกิดอะไร
โอเค
ยังไม่มี
ไอ้หอกดูว่าไอ้เหี้ย
ได้
แต่ยัง
ดันเอ็นเลย
มันนี่แล้วมันกดกินไปแล้วมันกดกินไปแล้ว
แล้ว
sniper อยู่ตรงนู้นเลยอะ
อุ้ย
โอ้ยตาคุณลุงอีเวน
ไม่มีเคบี
ก็ไม่มี BKB ปะ
ไม่มี
แย่งคิวอ่ะพิงกูเอ้ยพิงก้า
บิงไม่มี BKB
เศร้าอ่ะ
กูแกกูไม่มีคนเล่นนะไอ้เหี้ย
สบายดีทุกคน
โอ้ย
โอ้ยชักต่อยเหี้ยเนี่ยวะ
พ่อมึงตายอ่ะยี่ทักไอ้สัตว์
มามาบายมาบายมา
โอ้ no
sniper ฟรีอะ
โอ้กูตายโอ้ยังอีกเหรอกูตาย
sniper ข้างหลังน่ะไม่ใครไปแล้วไม่อะไรเขาตายไปแล้วทุกคน
เฮ้ยเหอะไอ้เหี้ยโกเลมก็ไม่มียิงเสียงโดนบูลลี่กันเนี่ย
เศร้าอ่ะ
ไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยบอลหลอกเนี่ยตัวโง่
อู้ sniper เลือดน้อยลง300
อะไรวะ
ออกฉาดมาก็ได้ไอ้เฮียตังเหลือ
ทำไมเล่นน้อยลงอะ
ไม่รู้เหมือนกันทำอะไร
12 วิ
เอาไปอ่ะอี3D
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ sniper ก็ไม่เป็นไรวะไอ้เหี้ยเอาไปเถอะไอ้เหี้ยเอาเอ็นไปก็ไปกดอยู่ดี
ตาย
เฮ้ยเชื่อฉันต้องทำไงไอ้สัตว์
มึงจับไอโอมึงจับไอโอมึงจับไอโอ
ไซเบอร์ตายไอ้เฮียนี่ตาย
ไซเปอร์บายนะ
sniper ไม่ใช่บาย
มันตายแล้วไอ้เฮีย
ไม่จะบาย
โอ้ยพวกมึงไอ้ฟิว
ไป
ฟิวอีก4 วิโอ๊ยสบายสบายโอ๊ยสบายเราก่อนเดี๋ยวโอ๊ย มาแล้ว
พุงใหญ่ๆโอ๊ตพุงใหญ่ๆอ่ะ
จะเข้าไม่ได้
วงแบบ วงแบบบวบวบแน่นๆนะ
โอ้ลึกเกย
อันกลางเร็ว
ไม่มีที่เก็บของเลยไอ้เหี้ยแบบอัดแน่น
กลางเร็ว
อนูกำลังอุ้ยใครอะ
อันกลางเร็วทุกคนอย่าไป
ไอ้เหี้ยไม่ต้องการไอ้เช็ค กองทัพกูกำลังกระทืบอยู่ไม่ต้องการคนช่วย
ไปเฮ้ยใครแคปคืนให้หน่อยดิ ไม่มีใครอยู่แล้ววะ
ไม่เป็นไรกลัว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 จริงกลัว เฮ้ยไอ้โอ๊ตมึงเอาเหรอเอฟเฟกต์เหรอมึงไม่เอาเอฟเฟกต์เหรอ
เอาไปเลยเอาเอฟเฟกต์ไปเอาไปใช้เลย
ไอโอ๊ตมันอยากตัวเท่าควายอะ
ไปเลยแล้วเว้ยเล่นดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มีเคนโคตรเยอะเลยทีมมึงอะ
มึงอยากรู้ไหมทำไม
ไม่
ไม่เอาชนะหรอเอาอะ
แล้ว
ชนะดิ
AFK 2ตัว
ขากูแบบวงใหญ่